นี่มันได้ทีมเดียวครูต่อยเอาสองทีมนะครูต่อยเอาสองทีม อืมครูต่อยเอาสองป้าไก่ป้าไก่ลงยัง สองแปด
ลงไปก่อนหรือเปล่า
ป้าไก่เราลงเอาไหม ไม่เอาใช่ไหมเพราะว่าไม่รู้ครูต่อยต้องมาว่าข้างหน้าเอาให้
เพราะว่าถ้า ไปก่อนแล้ว
ฮะ วันเสาร์ ใครอ่ะ หนูจะไปลงไงหนูไม่ได้มาหนูต้องทำงาน
มันก็เหลือ
ต้องทำงานนะ เป็นลูกจ้างเขานะไม่ใช่เป็นเจ้าของนะไม่ได้อยู่ว่างๆนะ นะมีใครที่สมัครพร้อมใจสมัครนะคะที่จะลงแข่งกีฬาในวันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะคะน่าจะเป็นยี่สิบหกวันเดียวนะคะ เออทางครูต่อยแจ้งมานะคะขอให้สมาชิกขอความร่วมมือถ้าท่านใด ที่เออพอเป็นฮูลาฮูปนะคะกับแอโรบิกนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวครูจะมีสอนนำให้นะคะเดี๋ยวครูต่อยจะมา test ให้แล้วจะมีในกลุ่มหนึ่งนะคะจะมีครูสอนนำให้นะคะเขาไม่ได้ให้เราแข่งเฉพาะของเรานะคะในหนึ่งกลุ่มก็จะมีครูสองคนนะคะ มีสมาชิกท่านใดที่อยาก เล่นร่วมกีฬานะคะกับทางศูนย์นะคะที่จะจัดขึ้นวันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะคะ ทางสมาชิกแอโรบิกของเรานะคะที่มีความสามารถนะคะไม่ต้องเก่งนะคะให้พอเป็นนะคะพอฮูลาฮูปอยู่บนเอวได้แอโรบิกนะคะก็ไม่ใช่ว่ามาเต้นเหมือนกับที่เราเต้นหมุนจักๆไม่ใช่นะคะเราก็จะมีท่านะคะที่พร้อมเพรียงแค่นั้นเองนะคะขอให้ถ้าท่านใดมีความใจว่าโดยเต้นได้โดยพร้อมเพรียงนะคะไม่ได้หมุนนะคะไม่ได้แรงมากนะคะเพื่อเต้นเพื่อออกกำลังกายนะคะ แค่ให้เออ เหมือนกับว่าเต้นพร้อมเพรียงกันแค่นั้นเองนะคะ นะคะมีสมาชิกท่านใดนะคะที่สนใจนะคะเข้ามาสมัครไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครูต่อยจะจัดเทสให้นะคะแล้วก็จะจัดกลุ่มกันยังไงอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูต่อยจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะในวันศุกร์นะคะ
ลุงอย่าถ่ายหมู ถ่ายคนอย่าถ่ายหมู อย่าถ่ายหมู ลุงนี่ชอบประจานความชั่วเรื่อย
ถ้าใครที่สมัครไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารูปถ่ายหนึ่งใบกับ